สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์ป๊อปนะครับ พี โอ พี จำง่ายมากนะครับ ก็ พิธีกร ประกาศถูกทุกอย่างนะผิดไปอย่างเดียวนะครับ คือมีวิทยากรแค่สองท่านนะครับ มีผู้สัมภาษณ์หนึ่งท่าน คืออาจารย์ป๊อปนะครับ ครับ นี้ครับเรา มาเรียนรู้ร่วมกันมาเป็น หลายหลายวันแล้วนะครับ ทุกทุกทุกวิทยากรเนี่ยมีความรู้นะครับ เป็นผู้ปฏิบัติงานจริงมา แล้วก็ได้ให้ทั้งหลักคิดทฤษฎีมาเยอะนะครับ วันนี้เนี่ยผมคงชวนคุยง่ายๆมากกว่า นะครับ เพื่อให้สะท้อนว่า จากหลักคิด ไปสู่การปฏิบัติเนี่ยท่านที่เคยทำสำเร็จมาแล้วเนี่ย ทำอย่างไร นะครับ ในองค์กรของท่านเอง ถ้าใครรู้จักทั้งสองท่านเนี่ยจะจะทราบดีว่าทั้งสองท่านเนี่ย นอกจากเป็นผู้นำนะครับ ตัวจริงแล้วเนี่ยท่านบรรยายด้วยในหลายที่หลายทาง แต่หัวใจของความสำเร็จของท่านเนี่ยไม่ใช่การบรรยาย แต่เป็นเรื่องของการนำเป็นผู้นำในทางปฏิบัติด้วยตัวเอง อันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ เนี่ยผมคงจะเป็นการสัมภาษณ์ กันเองง่ายๆมากกว่านะครับ ไม่ไม่ได้มีสไลด์ PowerPoint อะไรต่างๆนานานะครับ เพราะจุดเปลี่ยนที่เราเรียนกันมา สองสาม วัน นะครับ เรื่องใหญ่ก็คือว่า ถึงเวลาหรือยังที่เป็นเวลาของพลเมือง ในการเปลี่ยนแปลงสังคมไทย นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเรียนถามท่านทั้งสองท่านนะครับทีละท่าน สำหรับวิธีการเปลี่ยนแปลงจากประชาชนไปสู่พลเมืองเนี่ยนะครับ แต่ละท่านเนี่ย ได้ใช้ พลังต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองเนี่ยอย่างไรบ้าง ตรงนี้ก็คงจะขออนุญาตเริ่มที่คุณหมอพรเดชก่อน ในฐานะที่ท่านเคยเคลื่อนทั้งทาง แอล ดี ไอ หรือสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนา แล้วก็เคลื่อนทาง ผ่านในภาครัฐด้วย คือผ่านกระทรวงพัฒนาสังคม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ถ้าถามว่าถึงเวลาหรือยังที่ภาคประชาชนหรือว่าสังคมเนี่ยจะลุกขึ้นมา แก้ไขปัญหาหรือว่าจัดการ อะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาผมตอบง่ายๆถึงเวลา เป็นแต่เพียงว่า มันจะมี ขีดความสามารถมีความสามารถที่จะมากพอไหม แข็งแรงพอที่จะลุกขึ้นมาจัดการอะไรต่างๆได้ตัวเองไหมอันนี้ก็อาจจะมองแตกต่างกันไปบางคนก็บอกว่า พอแล้วแข็งแรงพอถึงเวลา ขอให้ฉันมีโอกาสฉันจะทำให้ดูขอให้ฉันมีอำนาจหน้าที่บางอย่างฉันจะทำให้ดูทำให้สำเร็จนะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะยังหรอกยังไม่แข็งแรงพออันนี้ก็ คงต้อง อะไรนะฮะคงทั้งเจรจาต่อรองทั้งแลกเปลี่ยนกันนะครับ ที่ผมดูอย่างนี้ครับว่าเรื่องของ สังคมเนี่ย มันมี พัฒนาการของมัน แล้วมันกว่าจะแข็งแรงขึ้นมาได้นั้นเนี่ยไอ้สังคมมันจะเข้มแข็งขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านการเรียนรู้แล้วก็การต่อสู้ แล้วก็หล่อหลอมต่างๆมาโดยลำดับ ถ้าดูในยุโรป สิ่งที่เรียกว่าประชาสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นอาจจะก่อนเราสัก สี่ร้อยห้าร้อย ปี สิ่งที่เรียกว่าสังคมเข้มแข็งหรือประชาสังคม ประมาณว่าก่อน ก่อนศตวรรษที่สิบแปดโดยประมาณนะครับ ก่อนศตวรรษที่สิบแปดนั้นเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันเริ่มเกิด สิ่งที่เรียกว่าชนชั้นกลาง ชนสมัยนั้นก็เป็นในยุโรปก็เป็นสังคมศักดินาใช่ไหมครับก็มีระบบกษัตริย์มีอาณาจักรมีอะไรต่างๆศตวรรษที่สิบแปดเนี่ยมันเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าชนชั้นกลางเกิดขึ้นเพราะว่ามี เริ่มหน่ออ่อนของทุนนิยมเนี่ยมันเป็นเริ่มจากพวกพ่อค้าใช่ไหมครับพวก พวกช่างฝีมือต่างๆทั้งหลายก็เริ่มก่อตัวขึ้น แล้วก็การค้าขายทางไกลที่เรียกว่า mercantilism เนี่ยคือการค้าขายทางไกลเนี่ยเอาของจากยุโรปมาขายที่จีนเอาของจากจีนกลับไปแลกเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้ต่างๆก็การค้าทางไกลเนี่ยก็เริ่มทำให้ ชนชั้นกลางเนี่ยจำนวนหนึ่งที่มันไม่ใช่ไม่ใช่กษัตริย์ไม่ใช่วังไม่ใช่อะไรต่างๆไม่ใช่ทหารเนี่ยก็เริ่มสะสมสิ่งที่เป็นโภคทรัพย์เป็นทุนต่างๆของตนเอง จนกระทั่งก่อตั้งเป็น เมืองของตัวเองขึ้นมาในยุโรปในแถวแถวรอบมหาสมุทรในรอบทะเลทะเลบอลติกใช่ไหมฮะตรงนั้นน่ะ ที่รวมตัวกันเป็นฮันเซียติกลีกนะเมืองต่างๆเมืองต่างๆมันเริ่มเติบโตขึ้นในขณะที่จังหวะนั้นเนี่ย อาณาจักรต่างๆทั้งหลายในยุโรปเองเนี่ยก็ ล่าอาณานิคม มีอาณานิคมตามประเทศนั้นประเทศนี้ต่างๆเสร็จแล้วอาณานิคมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ ด้านหนึ่งก็เป็น เป็น เป็นทุนหรือเป็นตลาดเป็นอะไรต่างๆให้กับประเทศแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ยก็เป็นภาระเหมือนกัน ในตอนหลังๆเนี่ยเจ้าอาณานิคมกับเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสกับอังกฤษก็ต่อสู้กันแย่งอาณานิคมไอ้สงครามระหว่างเจ้าอาณานิคมกับเจ้าอาณานิคมเพื่อแย่งชิงกันหรือเจ้าอาณานิคมกับพวกคนพื้นเมืองต่างๆภาระของสงครามเนี่ยก็เริ่มกระทบต่อท้องพระคลัง เริ่มกระทบต่อท้องพระคลังทำให้จังหวัดหนึ่งนั้นเนี่ยท้องพระคลังเนี่ยเริ่มล่อยหลอ จำเป็นต้องกู้ยืมเงินจากพวกพ่อค้านายทุนตามเมืองต่างๆเนี่ยมาเพื่อไปทำสงคราม สถานะมันเปลี่ยนไปจาก กษัตริย์เนี่ยซึ่งเป็นใหญ่เนี่ยนะฮะกลายเป็นลูกหนี้ ในตอนหลังๆจะเห็นว่ารัฐสภาอย่าง สภาขุนนางของอังกฤษเนี่ยแต่เดิมก็จะมีแต่พวกพวกเจ้าแล้วก็มีพวกตัวแทนของศาสนาศาสนาจักรใช่ไหมฮะพวกขุนนางอัศวินอยู่เป็นมีที่นั่งอยู่ในนั้นแต่ตอนหลังๆพอตกเป็นลูกหนี้ปั๊บเนี่ยต้องเพิ่มที่นั่งให้พ่อค้าก็มานั่งอยู่ด้วย มันเป็นพัฒนาการมันมาอย่างนั้นนะครับทีนี้กำลังจะบอกว่า ถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้สังคมที่มันเริ่มเป็นประชาสังคมหรือสังคมที่เข้มแข็งนั้นเนี่ยอันหนึ่งเนี่ยหัวใจมันคือการ การเกิดขึ้นและก็เติบโตของชนชั้นกลางนะฮะชนชั้นกลางกระดุมพีพ่อค้าต่างๆทั้งหลายนะครับ อันนี้เป็นหัวใจเพราะฉะนั้นในประเทศไหนรวมทั้งประเทศเราเนี่ยถ้าหากว่ามีชนชั้นกลางเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากระบบเศรษฐกิจจากระบบการศึกษา โดยภาพรวมเนี่ยสังคมมันจะเข้มแข็งขึ้นมาโดยรวมเลยแล้วก็แข็งจากเข้มแข็งจากปัจเจกจากปัจเจกนะฮะ แต่ทีนี้ อย่างประเทศเรานั้นเนี่ยการเติบโตของปัจเจกที่เป็นชนชั้นกลางเนี่ยก็ได้ระดับหนึ่งจากการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม แต่ว่า จะมีคนจำนวนมากในชนบทที่อยู่ที่ฐานที่ชุมชนที่อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย เติบโตไม่ทันช่องว่างมันยิ่งห่าง ตรงนี้เนี่ยชุมชนต่างๆที่เป็นเป็นจุดแข็งซึ่งชุมชนเป็น collective มันเป็นการรวมกลุ่มกันเข้มแข็งด้วยกันเนี่ยนะฮะมันเริ่มอ่อนแอลงทุนที่ยึดโยงต่างๆเริ่มอ่อนแอลงก็ทำให้ชุมชนมันอ่อนแอและแตกสลายบางแห่งนะครับตรงนี้เนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าการ รวมตัวร่วมคิดร่วมทำที่เกิดขึ้นในช่วง ผมฟันธงว่าหลัง สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันสิบหก เนี่ย เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้เกิดการ ทำงานรวมตัวร่วมคิดร่วมทำในช่วงแรกๆนั้นเนี่ยก็พวก การฝังตัว ฝังตัวของ เอ็น จี โอ เนี่ยไปฝังตัวอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆประมาณถ้าแผนแผนพัฒนาประเทศฉบับที่สามประมาณนั้นนะฮะ เริ่มมี เอ็น จี โอ เนี่ยไปฝังตัวที่ในยุคที่เรียกว่าคำตอบอยู่ที่หมู่บ้านนะฮะ ไปฝังตัวเพื่อดูผลกระทบจากจากสิ่งที่เป็นผลกระทบจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่เอาเศรษฐกิจเป็นตัวตั้งเนี่ยนะฮะของสภาพัฒน์เนี่ยว่ามีผลกระทบต่อชุมชนอย่างไรชุมชนมีการปรับตัวที่จะรับมืออย่างไร แล้วก็เอาชนะปัญหาต่างๆอย่างไรนะครับ รอดบ้างไม่รอดบ้างเขาก็ฝังตัวอยู่ ทำอยู่ตรงนั้นประมาณสิบปีนะฮะในช่วงประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นะฮะ จากนั้นอีกสิบปีถัดมาเนี่ยสิบปีที่สองเนี่ย นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยต่างๆมหาวิทยาลัยหลักๆอยู่ สี่ห้า มหาวิทยาลัยในยุคนั้น ก็ก็คงเป็นธรรมศาสตร์มหิดล เชียงใหม่ขอนแก่น นี่ฮะ ศิลปากรนี่กัน นักนักวิชาการเหล่านี้เนี่ยก็ลงไป ถอดบทเรียนสังเคราะห์ความรู้ จากการปฏิบัติตัวการฝังตัวของ เอ็น จี โอ และก็ชาวบ้านต่างๆเนี่ยก็เริ่มถอดมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นทฤษฎีการพัฒนาหรือแนวคิดการพัฒนาที่ใช้วัฒนธรรมเป็นตัวตั้ง คือพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าด้วยเรื่องชุมชนเข้มแข็งและประชาสังคมนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่สองของการพัฒนา แล้วก็จังหวะที่สามเนี่ยหลังวิกฤตเศรษฐกิจ ก็เรื่องของทฤษฎีการพัฒนาเมื่อกี้ฟังนายงพูดที่โต๊ะอาหารก็บอกว่า สิ่งที่นายงทำมาเนี่ยพอในหลวงพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงปั๊บเนี่ยท่านรู้ท่านเข้าใจเลยเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันเพราะท่านทำมาก่อน งั้นก็ผมจึงบอกว่าไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่เราพบว่าสิ่งที่มันเป็นความรู้จากดินคือจากปราชญ์ชาวบ้านจากนายงจากใครต่างๆเนี่ยกับปรัชญาจากฟ้าเนี่ยมาบรรจบกัน ในตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของชุมชนเข้มแข็งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยกลายเป็นเรื่องเดียวกันและก็กลายเป็นอุดมการณ์ทางสังคมที่ผมคิดว่าขณะนี้ไม่มีใครปฏิเสธ
ครับ
มันเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ทีนี้การเติบโตอย่างนี้เนี่ยมันก็มีการเติบโตเรื่อยๆแล้วก็ อาจจะช้าหน่อยในตอนแรกแต่ระยะผมดูระยะห้าปีหลังเนี่ยเร็วขึ้น
ครับ
และจะเร็วยิ่งขึ้นในเวลาถัดไปนะครับแล้วก็
ตรงจุดนี้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะถึงจุดเรียนได้ต่อนะครับคือผมว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับเพราะคำถาม
อ้าว ครับ เดี๋ยวต่อครับได้ครับ
question mark ใหญ่ของพวกเราเนี่ยคือว่ามันถึงเวลาหรือยัง คุณหมอได้ปูพื้นมาให้แล้วว่ามันมีวิวัฒนาการนะครับไอ้ประชาสังคมไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยบอกเอ้าเปลี่ยนศักดินาเป็นประชาสังคมมันจะเปลี่ยนทันทีแต่มันมีวิวัฒนาการนะครับทีนี้ มาถึงพี่เขียวเองว่าจุดที่ เล็งคุณหมอโยงให้แล้วว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเห็นเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับพี่เขียวมองเห็นจุดเปลี่ยนสำคัญหรือยัง ว่ามันมีสัญญาณบางอย่างเฉพาะว่าเราได้เวลาที่ พวกเราจะลุกขึ้นมาแล้วการลุกขึ้นมาเนี่ยจะลุกแบบไหนเป็นกระบวนยังไง นะครับผมว่าประสบการณ์พี่เขียวเนี่ยในเชิง เป็นสถาปนิกก็จริงแต่ไป เรียกว่าไปปลุกระดมพลังคนทั่วประเทศนะฮะจนกระทั่ง เกิดโครงการบ้านมั่นคงขึ้นมาเกิดต่างๆเนี่ยมันมันมันน่าจะคล้ายๆเป็นพูดง่ายๆเป็นหมอดูให้ได้ว่า อะไรกำลังจะพลิกพลิกเปลี่ยนหรือเปล่า
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนี้ดิฉันเป็นสถาปนิกชุมชนไปแล้วไงคะ <laughs> กลายเป็นอย่างนั้นเพราะทำงานชุมชนเป็นหลัก ก็เลยออกแบบเรื่องชุมชน กระบวนการชุมชนนะคะมากกว่าได้เป็นออกแบบบ้านหรือว่าอย่างอื่นนะคะคือดิฉันคิดว่าก่อนจะตอบประเด็นของอาจารย์ป๊อปเนี่ยนะคะอยากจะ เสนอประเด็นเริ่มต้นนิดหนึ่งคือคิดว่า มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน แน่นอนที่สุด ถ้าเรามองเหตุปัจจัยใหญ่ๆสักสามข้อเนี่ยสามข้อพอไม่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 พูดมาก ข้อที่หนึ่งคือเรามองเรื่องการเมืองมองการเมืองทั้งหลายซีนารีโอการเมือง เหลืองแดงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พรรคเพิกอะไรดูถ้าทางไปยากนะอืมมองไปข้างหน้าไงมันคล้ายๆมันไม่ค่อยทะลุอ่ะมันถ้าถ้าจะยากแล้วมันมันนำไปสู่ความรุนแรงเพิ่มขึ้น เพราะอะไรฮะเพราะอำนาจมันเยอะ ช่วงชิงกันมาก พยายามที่จะให้ได้มาซึ่งอำนาจที่ง่ายที่ซื้อ แล้วก็ใช้อำนาจนั้นเนี่ย จัดประโยชน์อะไรต่างๆมันคล้ายๆโครงสร้างนี้หนักหนามาก ในฐานะที่เราอยากให้บ้านเมืองเรามีทางออก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าบอกให้เปลี่ยนโดยตัวของมันเองได้ไหมเราก็จะนึกไม่ออก ว่าเราต้องคิดถึงทางเลือกอื่นที่จะต้องทำให้มันเปลี่ยนนะ
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมทั้งหลายอันที่สองนี่เหตุที่จะต้องเปลี่ยนก็คือว่า เราดูเรื่องของ ไอ้โครงสร้างรายได้โครงสร้างความแตกต่างโครงสร้างอำนาจระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นโอ้โหมันยังมีปัญหาเยอะมากทีเดียวคนจนก็ยังถูกผลิต อย่างอัตโนมัติอยู่นะคะแล้วก็คน ท้องถิ่นอำนาจที่จะจัดการเรื่อง เรื่องต่างๆก็น้อยลง โดยกฎหมายต่างๆกฎหมายออกมาทีก็ต้องควรจะใจหายแล้วเพราะว่ากฎหมายทั้งหลายจะให้อำนาจกับ กระทรวงกระทรวงทั้งหลายก็จะมีอำนาจเยอะ นะกรมป่าไม้มีหน้าที่ดูแลป่าไม้ทั่วประเทศเป็นของกรมป่าไม้หมดเลย อย่างนี้เป็นต้นนะเออมันมันแทนที่จะบอกว่าป่าไม้ช่วยกันดู แต่ละท้องถิ่นช่วยกันดูแล้วกรมป่าไม้จะทำให้เกิดป่าไม้ที่ร่มเย็นทั่วประเทศไม่ใช่วิธีอย่างนั้นกลายเป็นว่าเป็นของกรมนั้นไปเลยเรื่องนี้ก็เป็นของกรมนั้น ลักษณะนี้มันคล้ายๆจะมีมากขึ้นนี้มีปัญหา แล้วก็ประเด็นที่สามที่เป็นปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องของโลกที่เปลี่ยนไป วันนี้เรานั่งอยู่ในโลกที่ไม่เหมือนกับ ห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้ว วันนี้คนชนบทคนในสลัมคนที่อยู่หลังเขาที่ไหนก็ตามดูทีวีจอเดียวกับเรารู้หมดสึนามิเกิดที่ญี่ปุ่นร้องไห้เหมือนกันหมดเวลาที่เห็นความเศร้าเนี่ยนะ มันเปลี่ยนไปหมด ทุกคนเข้าสู่ ข่าวสาร เข้าสู่นโยบายเข้าสู่ความรู้ว่าสิ่งต่างๆมันเป็นยังไงแบบไหนเพราะนั้นเขาอยากเปลี่ยนค่ะ เขาอยากเปลี่ยนแต่ไม่มีเครื่องมือเพราะว่าอะไรฮะเพราะกลไกทั้งหลายเปลี่ยนช้ากว่า เปลี่ยนช้ากว่าประชาชนเปลี่ยนช้ากว่าการรับรู้เพราะนั้นอันนี้ถึงเป็นปัญหาที่อาหรับที่เป็นปัญหาต่างๆเนี่ยเพราะว่ากลไกอยากจะยึดอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่ามันมันยึดไม่ได้เพราะคนมันเปลี่ยนไปแล้วมันอยากจะหมุนไปตามโลก ระบบอยากจะ